โอ้แล้วตอนนี้ผมก็ระดับความใหญ่ของกล้ามผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่300,000 ล้านแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเปิดตัวใหญ่ให้ดูโอ้โหดูระดับนี้เลยนะผมนี่เดินช้าเลยปะแค่ไม่เดินแล้วอ่ะแค่แบบลอยได้เลยอ่าสุดสุดเสียงใหญ่เลยปะ
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E อีกเช่นเคยนะผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาลองเป็นแบบว่าฝึกฝนเพื่ออัพพลังเราแล้วร่างเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเป็นแบบที่ผมได้เข้ามาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหนแล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องลองดูนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดคลิปมันไม่สนุกหรืออะไรก็สามารถข้ามได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาเม้นอะไรนะครับผมนะฮะใครที่เม้นไม่ดีผมสามารถแบนได้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมโอเคขออนุญาตบ่นแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มต่อละโอเคเดี๋ยวผมกดคลิก auto ได้เลยนะการที่คุณจะคลิก auto ได้คุณต้องเข้ากลุ่มเกมก่อนเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะใครอยากจะลองเล่นลองเล่นดูนะแล้วก็คลิก auto ไปก่อนนะผมมันสามารถต่อยกันได้นะออกไปข้างนอกนอก safe zone อ่ะโดนแน่นอนนะผม อันนั้นได้นะผมขายนะผมอ๋อขายเป็นเหรียญเอาแล้วผมอย่างนี้แล้วผมจะใหญ่ขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะผมเราไม่รู้หรอกว่ามันทำยังไงนะครับผม อ๋อนี่มันสามารถซื้อ DNA ได้นี่ไงเราต้องขายโอเคอย่างนี้โอเคแล้วเล่นเป็นแล้วเราต้องขายก่อนเนาะ ขายไอตัวพอมันเต็มปุ๊บเราก็ขายนะครับผม เราจะสะสมเงินไปก่อนนะ โอเค ขั้นตอนแรกนะผมต้องสะสมเงินไปก่อนเนาะ เท่าไหร่พลังคูณ2 Robux เกียร์เฮ้ย4 Robux เอง ซื้อดิว่า น้อง โอ้ยนี่สิ ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราครบ100ปุ๊บเราขายเลยนะครับผมนะโอเค นี่ไงขาย DNA ทิ้งเลยนะครับผม ทีนี้เราก็มี101ละ100 บาท ร้านค้าได้ปะ ขออภัยในการไอด้วยเนาะ ตัวนี้จะเจ็บคออยู่นะครับ อ๋อมันขายตรงนี้เหรอ โอ้ถ้ายืนตรงนี้ก็สบายดิมันจะขายอัตโนมัติเลยป่ะ ซื้อ อ๋อนี่นะครับ ราคา20นะผม เราขยายไปเรื่อยๆเลย หมดแล้วเหรอ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มไปถึง1,000ก่อนเนาะ เราจะต้องตัดไปเรื่อยๆนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะนานเกินโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะ let's go เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็มาถึง 1,700 แล้วนะผมเมื่อกี้ผมได้ไปขายมาขยายตัวนิดๆหน่อยๆก็เป็น 2,000 ละแต่ว่ายังไม่ได้ขายเลยนะผมเห็นว่ามันมีระบบไอ้นี่ด้วยนะมันต่อยกันได้ด้วยนะผมจะบอกให้นะ เนี่ยมันต่อยอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่โดนนะผม ตัวเขาเล็กด้วย เขาซื้อ เรามันไปได้เลยเปล่าวะ ลองดูไหม อ๋อมันปลดล็อกแล้วนะครับผมสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อ๋อ โอเคอ๋อโอเค ก็เดินข้ามมาอย่างนี้เลย นะครับผม แต่ว่า มันไม่ได้มีของขายนะครับ เหมือนที่แรกนะครับผม ก่อนนะ อ๋อ ขายออกเลยเหรอ อ๋อมันสามารถมาเอาหีบตรงนี้ได้โอ้โหได้เงินนะครับ ออกมาเอาเงินตรงนี้นะครับผม อ๋อแล้วตรงนี้มันไม่มีsafe zone ใช่ไหม แต่ถ้าอยู่นอก safe zone เราจะโดนลดพลังได้นะผมว่าถ้าเกิดเขามาต่อยเรานะครับ บอกไว้นะครับผม เผื่อ คนจะมาโอ้โห โอ้โหต้องเดินหลบเลย ที่จะใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็เราสามารถมาขายตรงนี้ได้ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะขายออกด้วยนะครับย่อตัวได้นะผม ให้มันเล็กลงนะเราจะเพิ่มน้ำหนัก นี้ด้วยนะครับผม ก่อนแล้วเราก็ซื้อน่องไก่นะครับ DNA ใช่ DNA เราต้องซื้อนะผมนะ300เพิ่มเป็น 5,000 ครับผม เราจะได้ฟาร์มยาวๆเลยนะครับ800 10,000ไปเลยเอา 10,000 พอแค่นี้ก่อน แล้วเราจะซื้อที่ยกน้ำหนักนะครับผมเพื่อให้มัน เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีอันนี้ผมบอกไว้เลย อันนี้น่าจะ 1,700 แล้วโอเคโอเคหมดละโอเคหมดละหมดละหมดละ ทีเนี้ย มันจะสบายขึ้นเยอะเลยดู แป๊บเดียวเห็นไหม <coughs> ปะ ปะ แป๊บเดียวเอ้ยแล้วเลือดผมเหลือน้อยมากนะครับหรืออะไร ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเลือดเยอะนะครับผมบอกได้เลยนี่แป๊บเดียวถึง1,000แล้วเห็นไหม ไวผมบอกแล้วเนี่ยมันเทคนิคของเรานะผม มันอาจจะคลิปอาจจะดูน่าเบื่อเพราะว่าแบบมันต้องฟาร์มก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมนะ แล้วเกิดใครอยากดูแบบว่าให้มันดูแบบ ไม่ต้องเสียเวลาดูตอนฟาร์มหรือตอนแบบอธิบายนู่นนี่นั่นก็ไปดูในคลิปสั้นนะผมจะมีคลิปสั้นแปะไว้ให้อีกทีนะครับผมนะโอเค อันนี้ก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะเฮ้ยเอาเท่าไหร่ดีเนี่ย 5,000 ได้ไหม ถึงไหมเนี่ย ครับ เนี่ยพอเราไปดูไหมว่าใครตอนเนี้ยแบบสูงสุดเนี่ยคือแบบว่าผู้ที่มีเหรียญสูงสุดแก่งหู <coughs> คือแบบ คนละระดับแล้วมันพวกแบบ ซูเปอร์ไปแล้ว ครับ อันนี้คือ <chuckles> เติมเพื่อซื้อ6 ล้านเหรียญนะ <chuckles> แพงนะผม เดี๋ยวเราจะทำให้มันฟาร์มเร็วที่สุดนะครับผมนะ เพื่อให้มัน ไปได้เร็วเราจะได้ไปแบบ เร็วขึ้น ข้ามฝั่งไปเรื่อยๆตอนนี้โอ้โห ทันแล้ว มันฟาร์มเร็วอย่างเงี้ยผมก็ขายเรื่อยๆเลยดีกว่านะผมนะ เอาทีนี้ผมตัวใหญ่ค้างเลยทีนี้ <coughs> ไอตัวหดแล้วนะครับ ค้างก็ค้างนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเนาะอันนี้ไปประมาณนี้ไปก่อนหรือว่าจะดูผมไปต่อยกับคนอื่นดีไหม ลองดูดิ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะ <coughs> น่าเสียดายนะครับผมอุ้ย โห เขาต่อยเราทีเดียวแบบ เกลี้ยงเลยนะครับผม <coughs> เกลี้ยงเลยนะครับ โหดจังวะ เอ้ยมันหดตัว ได้อ๋อเพราะมันกดขายใช่ไหมเดี๋ยวเราฟาร์มก่อน <chuckles> ไม่ไหวไม่ไหวพวกนี้มันใหญ่เกินนะผมเราสู้กับเขาไม่ได้หรอกเดี๋ยวมาเจอกัน <chuckles> ตายเลยตายเลยเราใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราไปท้าชนเลยทีเดียวเลยดีกว่านะครับผมโอเคเจอกันเอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึง 35,000 แล้วนะผม 35,000 เลยทีเดียวเชียวนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปขายกันดีกว่านะมันเริ่มขึ้นมาแจ้งเอ้ยเอาขายก่อนเดี๋ยวเข้าไปขายเลยปั๊บนี่เป็นไง ได้กันมา 38,000 เราจะขยายให้มันแบบ ครั้งละ100อะไรอย่างเงี้ยไปเลยจะได้ไวหน่อยเนาะง่ายครั้งละ100เพิ่มไม่ไหวนี่อย่างงี้ดิ ไป ยาวไอ้น้อง <chuckles> ตายละเรายังต่อยกับใครไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มากนะครับผมเดี๋ยวให้ตัวมันโตเรื่อยๆเนาะระดับคูณ5อ๋อนี่ต้องเติมนะ ให้เราสายฟรีคุณผู้ชมเราสายฟรีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะอ๋อมีที่เก็บเงินอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะครับผมว่าจะไปเก็บตรงนั้นซะหน่อยเราลองเดินไปตรงนู้นดูไหม จะมีอะไรไหมยังไงมันต่อยเราก็ตายยากอยู่เพราะว่าเราระดับ 20,000 กว่า แต่แถวนี้ก็โหดอยู่แล้วนะครับตรงนี้คูณ2คูณ3เลยเหรอเฮ้ยพอมาตรงนี้ปุ๊บคูณเยอะเลยนะครับอ๋อโอเค เรายิ่งเดินไปเรื่อยๆก็จะยิ่งคูณเรื่อยๆนะผมแต่ว่าที่ซื้อมันก็อยู่ตรงปะว่าแถวนี้มีที่ซื้อด้วยหรือเปล่าไม่มีเลยงั้นผมเดินไปก่อนเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวอาจจะเจอนะครับโอ้เดินช้าแล้วนะครับผมมันคูณเยอะดีนะโอเคสุดที่ตรงนี้เหรอหรืออะไรออกไปได้ไปได้ไปได้โอเคผมสุดแค่ตรงนี้นะครับผมน่าจะต้องสูงกว่านี้นิดนึงนะครับเคลื่อนย้ายอ๋อโอเคครับมันสามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับผมสามารถมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ผมสามารถเคลื่อนย้ายไปตรงนู้นได้เลยนะครับเพราะผมอยากคูณเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ไปยืนตรงนั้นปุ๊บใช่โอเคเอาผมยืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันเอาผมยืนตรงนี้เพื่อให้มันคูณถึง 150,000 นะครับผมเฮ้ยมีคนมาแล้วหน่อมตรงนั้นเห็นปะ ต้องคอยเฝ้าหน้าจอไว้นิดนึงนะ อยากให้ใครมาทำร้ายเราในตรงนี้นะใกล้ 150,000 แล้ว นิดเดียวล็อกไปเรื่อยๆนะครับขายนี่ได้ราคาเท่าไหร่แล้วเฮ้ยมาข้างๆโถอยู่มาตีเราเฉยนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคขายได้แล้วปึ๊บมี 150,000 แล้วเลยนะครับระดับ 400,000 ก็ซื้อนะครับ โอเคจะได้1 ล้านแล้วนะครับผมเราจะได้มีเงิน1 ล้าน นะครับ ล้านบาทนะครับผม แล้วก็ซื้อตัวเพิ่ม มันเยอะขึ้น โอเคผมซื้อ ไม่แคร์นะครับผมบอกได้เลยว่าผมไม่แคร์นะครับผม อัตโนมัติแล้วผมจะย้ายไปตรงนู้นนะเพื่อให้มัน เร็วแรง เมื่อกี้ผมน่าจะอ๋อไม่ได้นี่หว่าถ้าเกิดมันก็ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคผมทำให้ตัวเองตัวเล็กดีกว่านะครับผมเดี๋ยวคนอื่นเห็นว่าผมตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ 150,000 แล้วผมจะไปยืนค้างตรงนั้นแล้วก็จะตัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ เรายังสู้กับคนอื่นไม่ได้เราต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง พลังเยอะกว่านี้นิด เรามาถึงเราข้ามได้แล้วเราข้ามได้แล้ว เราขึ้นก่อนนี้เลย ไอ้นะผมนี่คูณทีละ 3,000 หาที่หลบก่อน กลัวคนมาโจมตีเราในตอนที่เราแบบว่าไม่ได้ดูหน้าจอนะครับผม ขอหลบแถวๆตรงนี้กันเดี๋ยวเจอกันนะอีกทีหนึ่งโอเคกลับมาละตอนนี้ก็มาได้ที่1 ล้านนะผม1 ล้านนี่ดูโอ้โห ระดับ1 ล้านนะผมโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยเฮ้ยโอ้โหเดินช้าโอ้โหตัวใหญ่โอ้ยยอดนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปขายละไม่ไหวแล้วผมกำลังขนาดนี้เยอะเกินเดี๋ยวปิดบังก่อนฟึบนี่ตัวเล็กเลยไหมหดหดผมบอกเลยว่าหดนะผมเราจะทำการขายกันนะขายแรงหายไปแล้วนะครับผมเหลือ <laughs> ผมเหลือเล็กแล้วนะครับเราจะมาซื้อนี้พอดีว่าผมอยากได้นี้มากเลยนะครับผมมันจะคูณ2นะดูว่ามันหรือเปล่าแต่ผมจะลองซื้อดูอันต่อไป150 ล้านนะผมไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะครับเอ้ยไม่ใช่กระดาษดิเฮ้ยเราต้องซื้อใหม่หมดเลยเหรอพอเราเลือกกันนั้นแล้วอ๋อ เฮ้ยต้องซื้อใหม่หมดเลยว่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมฟาร์มต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาปิดคลิปไปดูครับผมโอเคเจอกันนะโอเคตอนนี้ผมก็กลับมา1 ล้านเหมือนเดิมแล้วนะผมเดี๋ยวผมขอขยายร่างแป๊บหนึ่งนะ ปุ้ม <laughs> โชว์ความยิ่งใหญ่หน่อยนะผม <laughs> นี่มันก็เป็นประมาณนี้เนาะนี่ความยิ่งใหญ่ของเรานะผมถ้าเกิดใครชอบเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากเล่นก็ลองดูนะสนุกดีนะครับผมโอเควันนี้ก็พอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันนี่เดี๋ยวถ่ายรูปภาพมันดูแบบไอ้สีมันสว่างอย่างวะเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายอย่าลืมกด sub ด้วย